เคต่อไป Dark and Quake นี่แหละทุกคนคือไฮไลท์ของเรานะครับ ทุกคนบอกเลยนะครับ ผลหนวดดำนะครับกับหนวดขาวอยู่ในตัวเดียวกันมาดูเรามาดู skill กันทุกคน จะไปเอ้ย อะไร เฮ้ย โอ้โห เย้เค โอ้โห เท่จัด motherfucker เฮ้ย อยากได้ผลว่าเฮ้ย ผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ย ซื้อไป เฮ้ย เฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ย โคตรคุ้ม อย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคน ว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วง มีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอ้โหคิดถึงกันไหมครับทุกคนห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะนานกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนคือผมไม่ได้ลงคลิปในสี่วันส่วนมากจะลงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเออสามวันติดนะแต่แบบโอ้โหช่วงนี้คือฝึกงานก็เหนื่อยมากนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาชูวิงชูวิงหลังกูเดี๋ยวเฮ้ยมันก็ต้องขออภัยกันนะครับทุกคนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงหน่อยนะคือผมทำงานนะครับก็ถามว่าเป็นไงครับคือปวดหลัง เออฝึกงานมาปวดหลังมากคือผมทำงานเกี่ยวกับพวกศาลอะไรพวกนี้นะครับผมกระดุงคดีเอ้ยเย้เย้ก็เท่ก็เท่อะนะครับมันก็เลยแบบว่าต้องนั่งหน้าคอมบ้างส่งเอกสารบ้างอะไรบ้างนะครับอืมเขาเรียกว่าสำนวนเขาเรียกว่าสำนวนเออก็อาจจะลงคลิปแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้นะครับทุกคนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับทุกคนก็ในแบบนี้นะครับทุกคนยังจำกันได้อยู่ไหมที่ผมเคยมาเล่นกับดีมนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ดีมก็ยังฝึกงานอยู่นะครับแต่วันนี้ผมหยุดก็เลยได้โอกาสมาอัดนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าอัปเดตอะไรเข้ามานะครับทุกคนก็จะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยเฮ้ยทำไมผมรู้สึกผมโดนไล่แกงแบงวะทำไมนี่มันชื่อคุณคุณวะเฮ้ยโอ้โหมันไล่แกล้งแบงผมนะครับ เออ ก็คือว่านะครับทุกคนมันมี skill ใหม่อะไรเข้ามานะครับ อันนี้นิกาทันเดอร์เดี๋ยวลองใช้ก่อนผมจำไม่ได้ว่าอันนี้เคยใช้หรือยัง อ๋ออันนี้เคยใช้แล้ว part ที่แล้วนะครับ อืม แล้วหน้าจอจะขาวแล้วก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งเอ้ย เฮ้ยผมโดนไล่ฆ่าอีกแล้ว นี่มันฆ่าผมไม่หยุดเลย มันฆ่าผมไม่หยุดเลย ก็คือมันจะเอาใช่ไหม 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 <laughs> แตกไปซะไอ้โง่ โอเคมาเรามารีวิวดีกว่านะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้เมฆสีทองนี่ไงทุกคนนี่เป็นเมฆสีทองนะครับ เออเดี๋ยวผมก็ต้องหนีจากมันก่อนนะครับ มันชอบตามผมมา ผมจะรีวิว skill มาตามกันได้ไงวะ เออเดี๋ยวผมขอหยุดตรงนี้ก่อนละกันนะครับโอเคลงตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าทุกคนอันนี้ก็จะมีโยมินะครับคือผลอะไรเอ่ยอ๋อโยมิเป็นผลอะไรนี้แน่เลยนะครับ เออของไอเจ้าอะไรวะที่เป็นตัวกระดูกอะเอากดผิดอีกแล้วผมไปเกียร์สี่อีกแล้วเฮ้ยกดผิดกดผิดโอเคมาละเรียกเมฆสีทองก่อนนะครับโอเคเมฆสีทองพาข้าไปที่ที่ปลอดภัยที่ข้าจะไม่โดนใครแกงแบงง่ายๆ เออโอเคมาแล้วตรงนี้เป็นใครเอ่ย เอเอสมังกี้ดีเอสถอยก่อนเอสจ้าเอสเอสเอสขอโทษเอสเอสไฟลวกตูดไปแล้วจ้าเอสใจเย็นนะครับโอเคเราเอาเมฆสีทองบินหนีก่อน โอ้โหมีเอสด้วยนะครับเกือบแล้วผมเกือบโดนไฟเบิร์ดเบบี้เบลอแล้วโอเคทุกคนเรามารีวิวดีกว่านะครับมาโยมิเลยนะครับอย่างแรก skill Z นะครับผมกดไปก็จะปล่อยเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นผลของบรูคเออเป็นผลของบรูคนะผลนี้ใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะครับเออใช่ปะวะผมก็จำไม่ได้ป่ะทุกคนถ้าถ้าผิดขออภัยนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม skill มีแค่นี้โอเคต่อไป Dark and Quake นี่แหละทุกคนคือไฮไลท์ของเรานะครับทุกคนบอกเลยนะครับผลหนวดดำนะครับกับหนวดขาวอยู่ในตัวเดียวกันมาดูเรามาดู skill กันทุกคนจะไปเอ้ยอะไรเฮ้ยโอ้โห ยแค่โอ้โหเท่จัด motherfucker โอเค skill C มีอะไรไหม V อ่ะ ไม่มีมีคือมีแค่นี้เหรอ ฮะคือคือมีแค่เนี้ยเฮ้ยแค่เนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันกากจังวะเฮ้ยเดี๋ยวนะอัปเดตทั้งทีทำไม skill มันมีแค่นี้อ่ะ มันมันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วหรือเออทุกคนมันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วทำไมมันมันมันกากอ่ะเฮ้ยผมงงว่า the fucking งงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนี่ต่อไปอะไรเป็นชื่อว่าโมจินะครับกด X อุ้ยเวียงหมัด เวียงหมัดแล้วก็โอ้โหแล้วก็ทุบลงพื้นแน่เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเกียร์ห้าไอ้เจ้าเกียร์ห้าไปไหน นี่ skill นี่นี่ทุ่มลงพื้นนี่เป็นไงล่ะเจ็บเจ็บเอาอีกจับมัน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 อีกเออจับโดนปะเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยโอ้โหไม่โดนมานี่ไปไหนครับพี่น้องไปไหนครับพี่น้องมันได้เวลาแล้วที่เจ้าจะตุยเออดีจับมา ทุ่มลงเลยเจ็บอ้า เฮ้ยดาบโยรุใจเย็นนะนายแล้วขอโทษ skill นี่ไง แตกคู่ไปเลย ทำไมผมรู้สึกว่าผมไม่คุ้มเลยวะ เอออันนี้ skill อะไรเอ่ยเฮ้ย เฮ้ย นารูโตะโอ้โหกระสุนวงจักรสมุนกงทุยกระสุนกงจักรมันนี่อุ้ยเขาพ่นดาบยูรุเราต้องตามไปนับกระสุนกงจักรสวยครับล่างแยกเงา ผ่านล่างนี่นี่ไม่โดนกระสุนกงจักรอ้าโดนดาบโยรุใจเย็นนายขอโทษเออแม่งโคตรขี้โกงเลยไปใช้โยรุทุกคนโยรุมันแรงสุดแล้วนะครับเดี๋ยวมามานี่ไงพ่นดักหน้าเจ็บเจ็บบอกเลยว่าเจ็บใช่ไหมใช่ไหมโดนไหมนี่ไง มามานี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออไม่โดนอุ้ยจึ๊บโอ้ยแม่งไม่ตรงโอ้แตกทำไมกูเล่นเซิร์ฟเถื่อนกากจังวะ กูเล่นเซิร์ฟเถื่อนกากจังวะเอออันนี้มันโดดยองๆนี่เอาเดี๋ยวมา skill ไปทางเนี้ยอ้าว ไอ้โง่เอ้ยอยู่ๆก็ตายเขามาโดนตายอย่างโง่ผมไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมาฆ่าผมไปแล้วเมฆสีทองพาข้าไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวข้าตุยโอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะครับลงก่อนนะครับเออมันมันมีกระสุนโค้งจักรด้วยอ่ะทุกคนครับ โคตรเท่อะ อุ้ยเสียงอะไรทำไมเสียงใกล้จังอ่ะดูดิอุ้ยเสียงก็แบบนารูโตะนะวิ่งวิ่งไปนะครับผมอ่ะแล้วเราก็ต้องกดคลิกทีนึงเพื่อที่จะให้มันใช้พลัง นี่โอ้ my god skill effect อลังการมากอุ้ยดูดิมีหินแตกด้วยอุ้ยเอาว่ะเนี่ยเสียงอะไรฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงโอ้เสียงอยู่ตั้งนู้นได้ยินตรงตรงนี้เลยเหรอ <laughs> เอ๊ะมีอะไรใหม่บ้างนี่เกียร์สี่นะครับเอออันนี้อะไรอ่ะ อ๋อผ้าคลุม มาดูดีกว่ามีอะไรใหม่บ้างอันนี้เป็น superhuman นะครับ นี่นี่ซูเปอร์ <laughs> ถ้าเป็น superhuman มัน มันมันเหมือนไม่ใช่ superhuman นะทุกคนเออนี่ก็เป็นนิกะ flame นะครับอืมนิกะร่างไฟนี่จะเป็นเคียวใช่ไหม โว้ โอ้ไม่ใช่มันคืออะไรอะกระสุนสันหางเหรอใช่ไหม ใช่หรือเปล่าอะ เอออันนี้จะเป็นอันนี้อันนี้แล้วก็นิกะ ไหนดูซิ อ๋อนี่ไง skill อะ skill ทุกคนจำได้ไหม skill อะนี่ไงนี่ไงเออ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 เฮ้ยเฮ้ยทำไมกู bug กู bug เพื่อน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 กู bug เพื่อนเฮ้ย ช่วยด้วยเฮ้ยผมลอยไปกับมือยักษ์ <laughs> เฮ้ยอะไรอะเกมเกมว่าแต่ฟักเกมนะเนี่ย skill Z เออนี่ครับทุกคน มันจะเป็นประมาณนี้นะโอเคเฮ้ยนั่นเขาก็ลอยว่ะลอยด้วยเพื่อนเออ bug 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 นี่ไงนี่ไง bug มาใต้ map ลอยขึ้นไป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  ลอยขึ้นไปดิลอยขึ้นไปดิลอยขึ้นไปลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไปโอ้มาติดพื้นโอ้เรียบร้อยเกมกากแต่ map นี้นี่มันก็สนุกนะครับแต่ก็นี่ไงมาทำอะไรตรงนี้เพื่อนแตกไปง่างเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วเออ เฮ้ยนี่มันมีอะไรกับผมปะวะเฮ้ยแม่งเดี๋ยวมันเจอผมเดี๋ยวมันเจอผมครับบอกเลยเดี๋ยวมันเจอผม มันชอบแกง มันชอบแกงคนอื่นดีนักใช่ไหมมามาใกล้ถอยก่อนนะครับถอยก่อนอุ้ยอุ้ยใช้โยรุกันเต็มเซิร์ฟอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบอ้าวหลบทัน motherfucker นี่ไงไม่โดน skill เออแตกเยี่ยมไปเลย เซิร์ฟเถื่อนมึงเก่งยังวะ โอเคผมว่าผมหนีดีกว่านะครับอยู่ไปก็รู้สึกว่าผมจะโดน gangbang อย่างน่าสงสารเออหนีออกมาดีกว่านะครับทุกคนไม่ได้ผมโดน gangbang เอ้ยไม่ต้องตามไม่ต้องตามกันมา โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแบบนี้เนี่ยก็อัปเดตนะครับผมพลังนะครับผมของหนวดขาวเข้ามาเออไม่ใช่สิของหนวดดำสินะครับก็เป็นผลนะครับเออแบบว่ารวมในร่างเดียวไงเห็นปะดูดิแต่ผมไม่รู้นะท่านี้แรงหรือเปล่าไม่มีโอกาสได้ใช้เลยนะครับก็คือว่าคนในเซิร์ฟนี่มัน <laughs> จ้องจะ gangbang ผมอย่างเดียวเลยผมนี่น่าสงสารนะทุกคนคือทุกคนโปรดเห็นใจเห็นใจผมด้วยนะครับผมโดน gangbang นะโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมเนี่ยทำอะไรใน Blox Fruits ลองคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็มาทำให้นะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม